ใช้เสียงในวันเลือกตั้งเมื่อวานครับขอบคุณมากครับพี่ทางนู้นรถมอเตอร์ไซค์สีส้มชูเบอร์หนึ่งมาแต่ไกลขอบคุณนะครับทุกคนที่ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงไม่ว่าตะกาเบอร์ไหนคือสิ่งสำคัญที่สุดในกระบวนการประชาธิปไตยนะครับพวกเราพรรคประชาชนน้อมรับในเจตจำนงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับสิ่งที่พวกเราจะทำต่อคือการทำงานอย่างแข็งขันรณรงค์อย่างเต็มที่เข้าไปโบกไม้โบกมือจับไม้จับมือขอบคุณคุณพี่วินขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับสู้ๆครับไปด้วยกันต่อครับโบกไม้โบกมือให้กันและกันนะครับเราจะเข้าไปหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับสื่อสารด้วยเจตจำนงด้วยความจริงใจว่าเราต้องการอย่างเดียวผมกับคุณชัยรัตน์ต้องการอย่างเดียวบนรถสองแถวครับอยากให้การเมืองราชบุรีดีกว่าเดิมและเราจะไม่หยุดอยู่เท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับกระบวนการประชาธิปไตยไม่ใช่แค่สี่นาทีเข้าคูหาแล้วจบกันออกไปนะครับสี่ปีต่อจากนี้สำหรับการทำหน้าที่ของอบจ.ราชบุรีนะครับมีอีกหลายเวทีให้พ่อแม่พี่น้องเป็นประชาชนตื่นตัวเข้าไปตรวจสอบการใช้งบประมาณอย่างโปร่งใส
ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจขอบคุณสำหรับ พี่น้องชาวราชบุรีทุกคนนะคะที่กลับบ้านมาเลือกตั้งกันนะคะดีใจที่ทุกคนกลับมาเลือกตั้งกลับมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงค่ะ
ทีมงานจังหวัดราชบุรีของพรรคประชาชนจะทำหน้าที่อย่างนี้ต่อไปอย่างเต็มที่ครับ การนำเสนอนโยบายการผลักดันนโยบายการรับฟังปัญหาในพื้นที่ทำต่อแน่นอนไม่มีวันหยุดไม่มีวันหยุดถูกต้องไหมถูกต้องนี่ นี่ <laughs> ทีมงานบอกครับครับ
เข้มแข็งจริงครับทีมงานราชบุรีครับทีมงานเครือข่ายราชบุรีนะครับ
เข้มแข็ง ครับ
เป็นทีมงานที่เข้มแข็งไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมีอำนาจเป็นผู้นำท้องถิ่นหรือเป็นผู้นำชุมชนใดทั้งสิ้นแต่สามารถทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนได้นะครับพรรคประชาชนเรายึดหลักการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องประชาชนคือเจ้านายของพวกเรานะครับความมุ่งมั่นสูงสุดที่อำนาจสูงสุดอยู่กับพี่น้องประชาชนครับผมต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจพี่น้องชาวราชบุรีที่ออกไปเลือกตั้งเมื่อวานนี้ทุกท่านนะครับที่ออกไปเลือกตั้งทุกท่านและขอบคุณกำลังใจของพี่น้องที่เลือกที่ให้โอกาสนะครับกาเบอร์หนึ่งเมื่อวานนี้นะครับต้องขอบคุณจากใจจริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และเรายังมีความมุ่งมั่นเสมอที่จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับเรายังมีการเลือกตั้งอีกหลายสนามหวังว่าพี่น้องชาวราชบุรีจะให้โอกาสเราในอนาคตให้เราได้เข้าไปทำงานพิสูจน์ฝีมือนะครับที่จะพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของชาวจังหวัดราชบุรีให้ดีกว่าเดิมครับเราหวังว่าเราจะได้รับการต้อนรับแบบนี้และการให้โอกาสจากพี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับในระหว่างนี้เราก็จะมุ่งมั่นทำงานในพื้นที่อย่างหนักเหมือนเดิมนะครับพยายามสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างหนักเช่นกันนะครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะทำตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปและอยากได้ความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนขอบคุณกำลังใจจากเก้าเก้าหนึ่งแปดครับสวัสดีครับพี่น้องชาวราชบุรีครับนี่คือเสียงชัยรัตน์ครับผู้สมัครนายกอบจนะครับ พี่น้องทุกคนนะครับที่ให้คะแนนเราถึงหนึ่งแแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ขอบคุณครับ
คะแนน เป็นกำลังใจอย่างดี <coughs> นะครับ ที่ให้แก่พรรคประชาชนและผมชัยรัตน์ครับนะครับ เราสัญญาว่าเราจะมุ่งมั่นในการทำงานต่อไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ขอบคุณครับ
หลังจากที่ผมได้มาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้ว เราก็จะตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำงานต่อไปครับ
พ่อแม่พี่น้องครับสิ่งที่คุณชัยรัตน์ได้นำเสนอสู่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนอยู่ตรงนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเราจะทำงานต่อนะครับไม่หมดหวังไม่หมดไฟไม่หยุดสู้แน่นอนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อทำให้การเมืองราชบุรีทำให้การเมืองของประเทศนี้เป็นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับพี่น้องครับผลการเลือกตั้งเมื่อวานที่ออกมานะครับอย่างไรก็ตามเป็นการแสดงเจตจำนงของพ่อแม่พี่น้องชาวราชบุรีครับ พวกเราต้องกล่าวคำขอบคุณทุกคะแนนเสียงไม่ว่าจะกาเบอร์ไหนก็ตามนะครับเป็นการแสดงเจตจำนงของพ่อแม่พี่น้องชาวราชบุรีครับสิ่งที่พวกเราต้องทำหน้าที่ต่อจากนี้ภารกิจหน้าที่ต่อจากนี้ครับของพ่อแม่พี่น้องชาวราชบุรีทุกคนรวมถึงทีมงานจังหวัดของพรรคประชาชนนะครับคือการทำงานในพื้นที่การนำเสนอนโยบายการตรวจสอบงบประมาณอย่างแข็งขันนะครับประชาธิปไตยที่เข้มแข็งไม่ใช่แค่สี่นาทีเข้าคูหาและจบกันนะครับเรายังมีเวลามีภารกิจทำต่อจากนี้อีกเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับกำลังจิตกำลังใจที่พ่อแม่พี่น้องมีให้กันเมื่อสักครู่สองข้างทางที่ผ่านตัวเมืองออกมานะครับก็เป็น คำขอบคุณนะครับที่เราส่งต่อให้กันและกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันรวมถึงว่าที่นายกคนใหม่สวัสดีครับน้องๆครับขอบคุณมากครับโอ้โหส่งเสียงเชียร์ออกมาจากข้างในนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อค้าแม่ขายสองข้างทางตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับอย่าเพิ่งหมดไฟนะครับสู้ด้วยกันต่อนะครับผลการเลือกตั้งเมื่อวานออกมาเป็นอย่างไรผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดที่พ่อแม่พี่น้องได้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในคูหาเลือกตั้งเมื่อวานมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นสิ่งไม่ดีในภาพใหญ่ผมว่าไม่มีนะครับส่วนอะไรเล็กๆน้อยๆเกิดเหตุผิดปกติในคูหาก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะครับแต่เราไม่เคยเอาสิ่งเหล่านั้นนะครับมาเป็นข้ออ้างนะครับที่จะทำลายกระบวนการประชาธิปไตยนะครับการตรวจสอบนะครับการเลือกตั้งอย่างโปร่งใสก็ต้องเดินหน้าต่อส่วนภาพรวมนะครับเราทุกคนยอมรับผลการเลือกตั้งนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้เราชูนิ้วสองได้แล้วสู้ตายนะฮะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบริเวณศาลากลางจังหวัดราชบุรีนะครับผมเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนวันนี้มาพร้อมกับทีมงานและก็คุณชัยรัตน์นะครับ จบหาเสียงแล้วแต่ยังเดินหน้าต่อนะครับวันนี้มาส่งความมั่นใจว่าเราเดินหน้าต่อแน่นอนยังไม่หยุดสวัสดีครับมากล่าวคำขอบคุณถึงพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเมื่อวานมีแต่สิ่งสวยงามเกิดขึ้นในกระบวนการประชาธิปไตยนะครับจะสวยงามกว่านี้ถ้าวันนี้และวันต่อต่อไปนะครับพวกเราพ่อแม่พี่น้องจับตาดู การทำงานของการการเมืองในจังหวัดราชบุรีต่อไปนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับนโยบายองค์โปร่งใสเรายังสามารถช่วยกันผลักดันต่อไปได้นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ สิ่งที่พวกเราส่งกำลังจิตกำลังใจให้กันนอกจากคำขอบคุณแล้วก็ต้องกล่าวคำแสดงความยินดีนะครับของผู้ที่ได้รับ และและได้รับเลือกไปเมื่อวานสวัสดีร้านชัยยาฝั่งตรงข้ามนะครับร้านข้าวแกงสวัสดีครับขอบคุณครับกล่าวแสดงความยินดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเขาทำงานต่อไปนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่ชูชูสู้ตายได้แล้วลิโพนะฮะเบอร์สองนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวราชบุรีทุกท่านครับเสียงที่ได้ยินนี้คือเสียงชัยรัตน์ครับผู้สมัครนายกนะครับอบจเบอร์หนึ่งนะครับ ขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวราชบุรีทุกท่านที่เมื่อวานนะครับออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันในคูหานะครับไปแสดงจุดยืนแสดงเจตจำนงแห่งประชาธิปไตยนะครับ
ขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะ พี่เทงคะปิดไลฟ์หน่อยค่ะ
และขอบคุณ
ปิดไลฟ์แล้ว
กำลังใจนะครับที่ให้แก่ผม
ฝากติดตามการทำงานของพวกเราต่อนะครับและอย่างที่บอกว่าสิ่งที่สวยงามที่สุดในกระบวนการประชาธิปไตยก็คือการที่ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง
ถึงหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันคะแนนนะครับ เป็นคะแนนที่ เรารู้สึกภาคภูมิใจกับพี่น้องประชาชน
ไม่ว่าผลการเลือกตั้งออกมาเป็นยังไงเป็นหน้าที่ของพวกเราที่ต้องยอมรับผลแล้วก็เดินหน้าต่อ
นะครับ เรารู้สึกภาคภูมิใจกับการทำงานของเราที่เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างตลอด
สำหรับพรรคประชาชนเองพี่ชัยรัตน์เองแล้วก็พวกเราทีมงานเองก็เดินหน้าต่ออย่างเต็มที่ครับเพราะว่าประชาธิปไตยไม่ใช่แค่สี่นาทีเข้าคูหาแล้วจบกันนะครับ
ที่จะพัฒนาจังหวัดราชบุรีให้ดีกว่าเดิม นะครับและผมหวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้
ก็ช่วยกันติดตามผลการทำงาน ของอบจราชบุรีต่อครับ
หากมีสนามเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ